สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Last Hope Zombie Sniper นะครับผม คือช่วงนี้ที่ถามว่าทำไมไม่ค่อยลงคลิปก็คือติดเกมนี้อยู่นะผมค่อนข้างจะ สนุกมาก โอเคเราก็กดรับไปเลย นี่ก็จะเป็น ยังเป็นโค้ด beta อยู่นะผมแค่เปิดให้ทดสอบยังไม่ได้แบบให้เล่นจริงๆนะ มันก็อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่เสถียรนะผมระบบตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นการยิง zombie ด้วย sniper ปืนกลปืนสั้นมี skill นะผม skill เนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยนะเขามีระบบ perk EXP อะไรอย่างนี้ก็โอเคนะผมแล้วก็จะมีการ แจกของที่เราได้จากการเปิดกล่องเนี่ยก็จะเป็นการสุ่มอย่างนี้นะผมเห็นปะ เห็นไพ่วงนี้ไหมครับผมไพ่ที่มันมีกรอบเนี่ยที่มันเรืองแสงเนี่ยก็คือ skill ของเรานะผม มามันก็ skill แต่ละอย่างก็จะได้มาจากการเปิดกล่องหรือว่าการสุ่มนะครับผม แล้วก็ นี่เลยเห็นป่ะ ก็โอเคนะผม แล้วก็มีการ อัปเกรด skill ด้วยนะคือ skill มีการอัพเลเวลให้แล้วก็ยังมีการอัปเกรด skill ต่อด้วยโอเค อันนี้เนี่ยเห็นไหมเราได้ skill ใหม่มาแล้วเนี่ยแจมยูนะผม ก็จะมีการเปิดหีบเปิดกล่องพอเราเล่นด่านไปเรื่อยๆเนี่ยของมันก็จะ drop มาง่ายอยู่พอสมควรนะครับไม่ได้ drop ยากนะ ปืนก็ค่อนข้างจะมีหลากหลายให้เลือกเล่นนะผมสำหรับคนที่แบบ เขาเรียกว่า ชอบความหลากหลายเนาะแต่ก็จะแบบแพงพอสมควรนะครับปืนแพงด้วยแต่ว่าแค่ปืน sniper ที่เขาให้มาแรกๆเนี่ยเอามาแต่งเอามาทำอะไรเนี่ยก็ จริงๆก็ใช้ได้ดีอยู่นะพูดตรงๆเลยแล้วเปิดกล่องให้มันหมดนะผมกล่องมาจากไหนทำไมเยอะขนาดนี้คือเล่นไว้นะครับผมคือ <laughs> เราเล่นไว้อันนี้ก็มีการนี่ไงอัปเกรดปืนเห็นปะ ก็จะต้อง ก่อนจะอัปเกรดกล้องหรืออะไรได้เนี่ยมันต้องอัปเกรด อะไหล่ปืนให้มันได้ตามที่เขากำหนดอันนี้อีก3ขั้นนะผมอันข้างล่าง เห็นป่ะเห็นป่ะพวกนี้เนี่ย ยิ่งเราอัปเกรดได้เยอะเนี่ย เจ้าตัว ปืนก็จะยิ่งซูมง่ายขึ้นเล่นง่ายขึ้นเยอะนะผมเนี่ยแล้วก็อัพเข้าไป อัพเข้าไปอีกพอไหมไม่พอเหรอโอ้ไม่พอนะแพงนะเนี่ย จริงๆเราก็สมควรจะกระจายปืนไปอัพปืนอื่นด้วยผมนี้เราก็จะมี ปืนกลใช่ไหม ไรเฟิลจู่โจมหรือปืนกลเบาปืนกลเบานะผมต้องบอกว่ามันเป็นปืนกลเบานะ เห็นไหมเขาก็จะมีค่าต่างๆที่ถ้าเราจะอัพเนี่ยเราต้องอัพอะไรบ้างนะครับผมเราต้องโฟกัสไปที่การอัพเป็นจุดเป็นจุดไปนะ อย่างเราจะอัพเพิ่มลูกปืนอาจจะเป็นความแม่นยำอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องอัพ อันแรก2อ่ะเหมือนเป็นเข็มแทงลูกปืนนะผมแล้วก็อัพลูกปืนเข้าไปก็จะยิงได้มากขึ้นแล้วก็จะมีปืนสั้นให้เรานะผมเนี่ยมาปืนสั้น ประมาณนี้นะผมเราไปดูที่ sniper กันนะผมปืนไรเฟิลจู่โจมก็จะมีเห็นป่ะมี MP4 ใช่ป่ะเนี่ยถ้าจะไม่ผิดอ๋อชื่อมันอยู่ที่ MGV 1400นะครับผม AK มี AK ด้วย SR 1000ครับผมปืนอะไรไม่เคยใช้เหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็มี SDV เนี่ยเป็น ดากุนอฟป่ะตระกูลดากุนอฟประมาณนั้นนะครับผม นี่ที่อยากได้น่าจะเป็น บาเรต้าใช่ไหมตัวนี้น่าเล่นมากนะครับผมแต่ไม่รู้ว่ายังจะปลดล็อกไงโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในด่านกันก่อนนะครับผม ตรงนี้เล่นอยู่ที่ด่าน10มันยากแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบการเล่นให้ดูว่ามันเล่นยังไงนะ เอาด่านไหนที่ยังไม่ได้3ดาวเอ่ย ด่านนี้ละกันโอเคเข้าไปลองกัน การเลื่อนของมุมมองของกล้องอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะลื่นนะผมแต่ถ้าแตะเร็วๆนี่คือมันไปเร็วมากนะก็ต้องพยายามค่อยๆแตะเลื่อนขึ้นมานะผมจริงๆเสียงในเกมค่อนข้างจะระทึกอยู่พอสมควรเสียง zombie หรือว่าเวลา zombie เดินเข้ามาใกล้ๆแล้วเนี่ย อันตรายเยอะอยู่พอสมควรนะครับคือแบบเราตัวเราตายง่ายอ่ะ โอเค เขาบอกว่า zombie เนี่ยมันกำลังกิน ศพอยู่ใกล้น้ำประมาณนั้นนะผมให้เราจัดการ เวรกรรมไม่ได้เอา skill มา เวท ผมไม่ได้เอา skill มานะประเด็น ไอ้บ้าไม่ได้เอา skill มา เอากด คือเดี๋ยว เดี๋ยวออกไปแป๊บหนึ่งคือเราไม่ได้เอา skill มาผมเราจะเล่นด่านนี้เนี่ยมันจะมี skill ที่มัน ยิงลูกปืนไฟฟ้าแล้วมันโดนน้ำแล้ว zombie มันจะตายเป็นหมู่ได้นะผมฉะนั้น ถ้าเราเล่นตามด่านมันไปมันจะไม่ซีเรียสนะผมเพราะว่าเขาจะ ตั้งมาให้อยู่แล้วแต่เนี่ยเราค่อนข้างจะ เปลี่ยน skill เขาใช่ไหมโอเค อันนี้ใส่เข้าไป อันนี้คือลูกปืนคูณ2ใช่ไหม โอเคครับผมประมาณนี้แหละ ส่วนตรงนี้เนี่ย skill ใหม่เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนกันดู ว่าจะเป็นอะไร ไม่เคยใช้เหมือนกันโอเคเราได้ skill มาน่าจะครบถ้วนสมบูรณ์แบบน่าจะเล่นได้ละ เราเข้าไปใหม่ <laughs> เมื่อกี้อับอายขายหน้าหรือเปล่าไม่รู้ พี่เปิดเพจให้แล้วนะผมสำหรับน้องๆที่อยากจะติดตามพี่ทางผ่าน เพจ Facebook นะครับผมพี่เปิดให้แล้วนะอย่าลืมเข้าไปติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมเข้าไปคุยกันเดี๋ยวพี่จะอัพคลิปจาก ลง YouTube ให้เอาไปลงให้นะครับผม โอเคเราก็มาอยู่กันในภารกิจเนี่ยเนื้อเรื่องค่อนข้างดีกราฟิกค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ได้มาแล้ว นี่คือ skill ที่เขาให้เราจัดการ เฮ้ย what ยิงผิด <laughs> เขาให้เดี๋ยวเขาจะขึ้นเตือนโอเคเขาให้เรายิง มาอย่างนั้นก็จะตายหมดเลยป่ะโอเคนะ ใช้ได้อยู่โอเคเรา reload ลูกปืนนะผมตอนนี้ zombie มากันแล้วก็มีการซูมระบบซูมที่ค่อนข้างจะ ขอยิงหน่อย โอ้ไม่โดน โอ้ what the fuck อยู่นิ่งๆดิ ปังหัวแตกไปนะผม ปังเรียบร้อย โอ้ใจเย็นใจเย็น ต้องใช้ สมาธิพอสมควรนะผมยิงเข้าไป ดูกันนะผมว่าจะโดนหัวเปล่าเว้ย วัด ขอ headshot หนึ่งนัดหนึ่งสังหารสิ โอ้ยิงไม่โดนกะเผื่อเยอะไปไหนวะน่า ปังเอาเวนสูงไปอีกสูงไปอีกใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันจะไปตีเพื่อนเรานะผม ห้ามให้เพื่อนเราตายนะ เอายิงไม่โดนปืนสั่น ไปไหนโอ้ยนั่นไง ยิงไม่เคยจะโดนนะครับผม มันไม่ง่ายนะจะบอกไว้เลยว่ามันโอเคนะผม สนุกนะ โอเคเราก็จะไปดูกันด่านต่อไปนะผมก็ยังไม่ได้3ดาวจากด่านนี้อยู่ดี <laughs> ด่านต่อไปเนี่ยยิ่ง ใช้ปืนที่มันไม่ใช่ sniper เนี่ยความยากของเกม โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่ายากขึ้นพอสมควรนะผม sniper เนี่ยก็จะง่ายอยู่นะสำหรับตัวผมเองนะผมนอกจากจะมีการสู้กับ zombie แล้วเนี่ยยังมีการสู้กับคนด้วยนะผม เดี๋ยวเราไปดูด่านนี้สักหน่อยแล้วกัน ทำไมไม่ได้ดาวอ่ะ เนื้อเรื่องของเกมค่อนข้างดีนะครับถ้าน้องๆอ่านเข้าใจจะ โอเคเลย <laughs> นี่ก็จะเป็นด่านที่2ที่เราจะลองเล่นให้ดูนะครับผมมาดูความ โรคใช่ไหม <laughs> ความโรคของผมนะผมว่ามัน ยิงไม่โดนเลยใช่ไหมโอเค What the fuck ด่านนี้มี บอสด้วย หัวแตกไปดิ reload ครับผม นี่ไงยิงหัวเป็นคนที่เล่นเกมยิงปืนแล้วชอบติด reload ลูกโอ้ยยิงช้า โอ้ยยิงไม่โดน ขอหัวหน่อยขอหัวหน่อย ตัวหัวแตกไปดิหัวแตกไปดิเดินมาตรงๆนี้ ขอหน่อยขอ หัวแตกนะครับผม เห็นไหม กราฟิก 3D เขาค่อนข้างโอเคนะผมแล้วก็ มีบอสด้วยนะเห็นปะ สวยนะผมอะไรอยู่ข้างบน มองหน้าเหรอฮะ โอ้ยยิงไม่ทัน โอ้ผีมา เราสามารถไม่เล็งก็ได้นะไม่เล็งก็ได้ ยิงหัวไปดิ เอ้ายิงไม่ถูก เดินมาเข้าในกระสุนหน่อย วิถีกระสุนหน่อยวัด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 ใจเย็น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  อย่าตีเพื่อนเราอย่าตีเพื่อนเราเราขอร้อง เราเหมือนได้รับบทเป็นตำรวจใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น โอ้ สโล สโลมางี้ไม่ต้องซูมแล้วนะผม หัวแตกไปดิ ไง reload รอเลยมันมาไม่หยุดแน่นอน เราต้องการซูมโอ้หัวหน้ามาหัวหน้ามาต้องการ เอาตัวที่มัน โอ้ ใจเย็นใจเย็น ขอลดซูมเข้ามาอีกมองไม่เห็น โอเค ขอยิงหัวยิงหัวอย่า ใจเย็นอ้าวตาย <laughs> เพื่อนเรายิงตาย โอ้ให้ตายเถอะซาร่านี่ค่อนข้างจะ ลำบาก โอ้เราไม่ได้เหรียญไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอเคเป็นไงครับผมสนุกนะลองเล่นดูนะผมมันยังเป็น closed beta อยู่นะครับผมภาพสวยกราฟิกดีปืนเยอะความสมจริงค่อนข้างโอเคนะครับผมแล้วก็ดนตรี sound ในการเล่นเกมเนี่ยค่อนข้างจะโอเค สำหรับเมื่อวานเนี่ยมีน้องชื่อ น้องในช่องเรานะผมชื่อว่าน้องกาฟิลนะผมได้ True Wallet มาให้ 10 บาทนะครับผมต้องขอบคุณมากๆเลย อย่างน้อยๆเขาก็ True Wallet มาให้นะผม ช่วงที่เวลาเรา stream เนี่ยน้องๆหลายๆคนที่เขาแบบสนับสนุนเราที่เขาอยู่กับเรามานานๆเขาก็ช่วยสนับสนุนมาเป็นอย่างดีนะผมต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะผมพี่จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆทำคลิปใหม่ๆทำคลิปดีๆพยายามเสริมเทคนิคเข้าไปเสริมอะไรที่มันเป็นข้อมูลเกมเข้าไปให้น้องๆที่เข้ามาชมเนี่ย ได้ประโยชน์ด้วยนะผมจะได้แบบไม่เป็นการดูไปเพื่อเสีย ไม่คุ้มกับที่ Subscribe มานะผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องลากันไปตรงนี้นะผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ